สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 5 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 2 6 กับ 4 80 81 82 83 86 60 61 62 68 69 862 680 260 382 จับคู่กับ 80 08 86 68 26 62 46 64 นะคะ หรือ J 468 420 426 460 ก็ได้เนาะ 40 42 46 48 ก็ได้ ต่อไปพิเศษ 7 กับ 9 6 กับ 0 70 71 72 74 76 79 90 93 94 96 97 790 697 670 794 จับคู่ก็ 7007 7997 9009 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ 4 กับ 7 6 กับ 3 40 41 43 46 47 70 71 73 74 76 79 436 647 371 640 จับคู่ก็ 43 46 47 นะ 73 74 76 หรือจะเลขคู่ 246 46 464 864 เนาะ 371 571 173 573 973 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ 3579 เนาะเลขคี่เนาะ ต่อไป VIP 4 กับ 7 6 กับ 9 70 71 74 76 79 40 41 46 47 49 997 479 146 791 จับคู่ก็ 47 46 79 เนาะง่ายๆสั้นๆนะ วันนี้พิเศษปกติ VIP มาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ อันไหนที่เหมือนกันจดไว้ก่อนเด้อต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ถ้าเฉพาะกิจไม่แจกนะ เพราะเฉพาะกิจต่างจากเขาหมดเลยวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อันนี้พิเศษ กับ VIP ระวังมันเบิ้ลเด้อ เฉพาะกิจ กับปกติ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ